What is that made from?
This is ice cream, this is a donkey milk.
Donkey milk, yes.
Bon appetite.
Thank you very much. ค่ะเป็นไอศครีมจาก
จะ
นมลานะคะ นมลานะลูก
ขอเห็นนะคะ
ค่ะ โอเคเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เป็นไอศครีมจากนมลาค่ะ ค่ะ เดี๋ยวทานดูนะคะว่ารสชาติจะอร่อยหรือเปล่านะคะ อืม ออกจะเปรี้ยวๆนิดนึงค่ะ อร่อยดีค่ะ
สวัสดีจ้าแม่บ้านไซปรัสนะคะค่ะวันนี้จะพาเพื่อนๆค่ะมาชมพิพิธภัณฑ์ภายในสวนลาค่ะ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้เป็นการจำลองการดำเนินชีวิตของคนไซปรัสค่ะ เขาปั้นหุ่นนะคะดูเหมือนของจริงมากค่ะตอนแรกเข้าไปค่ะตกใจกลัวเลยค่ะ นี่คือการจำลองโรงสีข้าวเมื่อสมัยที่ผ่านมานะคะ เสื้อผ้าที่เขาแต่งกายกับให้กับหุ่นนะคะก็คือเป็นชุดของคนสมัยแต่ก่อนของคนไซปรัสค่ะ บริเวณด้านนี้เป็นการแสดงอุปกรณ์การจับผึ้งการเลี้ยงผึ้งของคนไซปรัสค่ะ อุปกรณ์ด้านหน้าตรงนี้นะคะก็คือตะกร้าค่ะที่เขาใช้เก็บมะกอกนะคะ ส่วนด้านบนตรงนี้ก็เป็นที่เขาบรรจุน้ำมันมะกอกค่ะ ค่ะก็คือที่ประเทศไซปรัสนะคะจะมีต้นมะกอกเยอะมากค่ะ เรามาดูมะกอกต้นนี้ค่ะ มะกอกต้นนี้อายุ 1,500 ปีค่ะ เป็นต้นมะกอกที่เก่าแก่ที่สุดในไซปรัสค่ะ โอ้โห ลูกดกมากเลยนะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นมะกอกต้นเล็กๆค่ะที่เขาเพิ่งปลูกกันได้ไม่นานนะคะ ตรงนี้ก็คือพิพิธภัณฑ์ขนาดและการจำลองของคนไซปรัสค่ะ มีหม้อใหญ่และเตาขนาดใหญ่นะคะวางอยู่ด้านหน้า ถ่ายภาพด้านหน้าให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะค่ะเดี๋ยวค่อยเข้าไปด้านในค่ะ ภาพและรูปปั้นพวกนี้นะคะก็คือการจำลองวิถีชีวิตของคนไซปรัสนะคะ ตรงนี้ก็คือการจำลองบ่อน้ำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการจำลองวิถีชีวิตของคนไซปรัสตรงนี้อีกทีนะคะ ภาพตรงนี้เป็นภาพของผู้ชายเล่นหมากรุกกันค่ะ ถัดมาก็เป็นผู้หญิงค่ะกำลังทอผ้ากันนะคะ ส่วนด้านตรงนี้ค่ะก็เป็นผู้หญิงทำขนมปังนะคะค่ะมีขนมปังวางอยู่ด้านหน้าด้วยค่ะ มีจักรยานคันเก่าๆไว้ให้ชมด้วยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นการทำชีสฮาโลมี่ของคนไซปรัสค่ะ ตรงนี้ก็เป็นเครื่องทำกาแฟของคนไซปรัสนะคะ การทำกาแฟของคนไซปรัสเขาจะทำจากเตาแล้วก็วางทรายลงข้างบนนะคะ ให้ทรายร้อนแล้วเขาก็จะเอาหม้อกาแฟลงไปต้มนะคะ ผู้หญิงไซปรัสนะคะชอบทำขนมปังมากค่ะ มาให้ดูภาพชัดๆนะคะ ก็คือผู้ชายเล่นหมากรุกค่ะ ค่ะตรงนี้ก็เป็นผู้หญิงทอผ้านะคะ คลิปจบแล้วค่ะ ค่ะ พวกเราขอเดินทางกลับบ้านนะคะ ขอฝากช่องแม่บ้านไซปรัสด้วยค่ะ ช่วยกดติดตาม ช่วยไลค์ ช่วยแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ อัฟคาริสโต